สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเรามีความภูมิใจและรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่เราคือหนึ่งใน ยี่สิบห้า ศูนย์ฉีดของหอการค้าไทยที่ร่วมมือกับกรุงเทพมหานคร ในการที่จะฉีดวัคซีนนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยตามที่ลงทะเบียนในไทยร่วมใจ แน่นอนนะครับว่าการทำงานในครั้งนี้มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลกลางมาเป็นผู้ฉีดยาให้กับประชาชนทั่วไป เรามีทั้งบุคลากรนะครับของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มีทั้งนักศึกษา และก็อาสาสมัครก็คือผู้เกษียณเข้ามาช่วยงานในศูนย์ฉีด ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราก็ฉีดเป็นจำนวนนะครับฉีดยาเป็นจำนวนเรียกว่าหลายวันหลายเดือน การทำงานในครั้งนี้นั้นเราเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นเล็กๆและก็ได้รับความร่วมมืออย่างกว้างขวางมากขึ้นจากสรรพกำลังทุกหน่วยงาน ทั้งกรุงเทพมหานครหอการค้าไทยโรงพยาบาลกลางและก็บรรดาธุรกิจต่างๆที่เข้ามาช่วยกันคนละไม้คนละมือไม่ว่าจะเข้ามาเป็นอาสาสมัครตลอดจนเข้ามาบริจาคอาหารบริจาคน้ำดื่มและก็อุปกรณ์ต่างๆให้กับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ สิ่งที่เราดำเนินการก็คือว่าการจัดระบบระเบียบของเรานั้นเรามีการใช้กระบวนการทางวิชาการเข้าไปเสริมไปแทรกก็คือกระบวนการ Design Thinking ซึ่งเราได้ใช้ขั้นตอนของการ Empathize ตั้งแต่การเข้าไปดูว่ามีเพนหรือมีความไม่สะดวกของ เจ้าที่ทางการแพทย์หรือไม่หรือว่าประชาชนที่เข้ามาฉีดนะครับ ภาษากายภาษาพูดหรือเรื่องต่างๆเป็นอย่างไรเราก็มีการปรับปรุงแก้ไขจนถึงจุดสุดท้ายแล้วครับและมหาลัยหอการค้าไทยก็จัดการที่สามารถที่จะเป็นศูนย์ฉีดของกรุงเทพมหานครและหอการค้าไทยได้พร้อมๆกับการเป็นศูนย์ฉีดของอวที่ฉีดให้กับนักศึกษาของมหาลัยหอการค้าไทยสองศูนย์นะครับในเวลาเดียวกัน แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เราได้ดำเนินการในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจในฐานะของหน่วยงานของกระทรวงอวที่ได้รับใช้พี่น้องประชาชนคนไทยร่วมกับอวและก็ร่วมกับรัฐบาลในการทำงานก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอวที่ได้ให้โอกาสมหาลัยหอการค้าไทยทำงานในครั้งนี้ที่เป็นหนึ่งในศูนย์ฉีดยี่สิบห้าศูนย์ฉีดของหอการค้าไทยกับกรุงเทพมหานครและก็ขอขอบคุณอวที่มอบวัคซีนที่มาฉีดยาให้กับบุคลากรและนักศึกษาของมหาลัยหอการค้าไทยและต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐบาลภาคเอกชนที่เข้ามาสนับสนุนการดำเนินการในศูนย์ฉีดของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและบุคลากรตลอดจนนักศึกษาที่เป็นอาสาสมัครทุกคนขอบคุณมากๆครับเราจะเดินหน้าไปด้วยกันในการสร้างสรรค์ประเทศในทุกมิติเพื่อให้ประเทศแห่งนี้เป็นประเทศที่มีความสุขความสงบสุขและมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปโอกาสหน้ามหาลัยหอการค้าไทยคงจะได้ร่วมมือกับอวในการทำภารกิจอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อสังคมของไทยเราครับขอบคุณมากครับ